สปป.ลาวปิดเมืองสังทอง สิบสี่ วันคงไม่พอ มารู้จักสายพันธุ์ใหม่เดลต้ามันคืออะไรครับ สบายดี สวัสดีครับ เราได้ข่าวใหม่มานะครับ เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยครับ เขาสั่งปิดเมืองสังทองนะตั้งแต่เที่ยงคืนเลยอ่ะ ประกาศแล้วปิดเลยครับ ตอนแรกเราก็มีความรู้สึกว่าข่าวนี้จริงหรือเปล่าอ่ะโอ้โห แบบว่าทันทีทันใดเลยครับ นั่นคือปิดเมืองสังทองไม่ให้เข้าไม่ให้ออกนะฮะ เมืองสังทองเนี่ยจะอยู่ห่างจากนครหลวงเวียงจันทร์อยู่ประมาณสักสิบห้าประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลนะฮะ ผมเคยไปตรงนั้นเป็นวิวที่สวยมากๆนะฮะ ตรงนั้นนะมันเคยมีกรณีหนึ่งก็คือมีท้าวเต้นะฮะ คนคนหนึ่งที่แบบว่าข้ามน้ำมาจากฝั่งไทย เป็นคนลาวนะครับ ข้ามน้ำกลับบ้านมาจากฝั่งไทยเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว แล้วก็หลบหนีแล้วก็ตามตัวนะครับ จนกระทั่งเจอฮะ แต่กรณีของการปิดเมืองครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับท้าวเต้นะครับ มันเกี่ยวกับสายพันธุ์ใหม่ครับ ที่คนลาวนะฮะตอนนี้ที่กลับไปที่บ้านนะฮะ แล้วก็ได้กักตัว สิบสี่ วันครับทุกคนเขาได้เข้าไปอย่างแบบถูกต้องนะ แล้วก็กักตัว สิบสี่ วัน คือตอนนี้มันจะมีที่สวรรณเขตปากเซนะฮะ คำม่วนสารวันที่ค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆแล้วนครหลวงเวียงจันทร์เองก็มีนะฮะ แล้วก็แขวงอื่นๆเนี่ยที่อยู่ตามแนวชายขอบของแต่ละประเทศเนี่ยก็มีผู้เข้าออกตลอดนะฮะ แต่ว่าเคสเนี่ยมันคือเกิดจากการที่เข้าไปที่ด่านหนองคายนะฮะ แล้วก็ผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนะฮะ ที่หนองคายนครหลวงเวียงจันทร์นั่นแหละแล้วก็เข้าไปกักตัว สิบสี่ วันครับ แล้วก็ทำการตรวจเชื้อนะฮะ สองครั้ง แล้วไม่พบเชื้อนะครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็ปล่อยตัวออกไปครับ เพื่อไปกักที่บ้านต่ออีก สิบสี่ วัน นะฮะ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยที่เข้าไปกักตัว สิบสี่ วันเนี่ย เขาออกไปเนี่ยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมกรกฎาคมนะครับ พอเขากลับไปบ้านเรียบร้อยแล้วเนี่ย อีกประมาณ สามถึงสี่ วันนะฮะ เขารู้สึกปวดหัวเป็นไข้แต่ก็ไม่ได้ไปกวดครับ ไม่ได้ไปตรวจเชื้อนะฮะ คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เป็นอะไร และดีใจไง เหมือนประมาณว่าเราเข้าใจเลยนะ แต่ละคนเนี่ยกลับมาบ้านแล้วก็รู้สึกคิดถึงเนาะ ห่างกันไปเป็นปี มาเจอหน้าลูก เจอหน้าแม่ เจอหน้าภรรยา หรือเจอหน้าผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เนี่ย ก็คงจะดีใจ แล้วก็คงไม่เป็นไรหรอก เพราะฉันถูกกักตัวมาแล้ว สิบสี่ วันไง แต่กลับกลายเป็นว่า เขามาพบเชื้อนะฮะ จากวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย มาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ เมื่อประมาณ สอง วันนี้เอง วันนี้สามสิบเอ็ดนะ ยี่สิบเก้า นั่นคือเขารู้สึกไม่สบายแล้วก็รู้สึกปวดหัว แล้วเขาก็ไปตรวจเชื้อนะครับ ที่อยู่ที่ศูนย์ห้วยฮงนะฮะ ผลปรากฏออกมาว่าเป็นบวก อืม ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขึ้นมาในวันที่ สามสิบ นั่นคือเมื่อวานนี้เอง มีหน้านะ พอเมื่อวานนี้มันผลออกมาขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันเกิดการที่ระหว่างทาง สี่ห้า วันเนี่ยที่อาจจะไม่ได้กักตัวนะ มันก็เลยทำให้เกิดเป็นคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมาครับ ตอนนี้เขาเฝ้าระวังกันทั้งเมืองเลยนะฮะ ก็เลยประกาศออกมาเมื่อคืนนี้เองครับว่าทำการปิดเมืองสังทองนะฮะแล้วก็ทำให้บ้านแดงคือบ้านสัมพันนาแล้วก็บ้านแก้งหม้อนะฮะที่อยู่ที่เมืองสังทองเนี่ยเป็นเขตแดง นะครับ แล้วก็มีกฎระเบียบออกมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังว่า สิบสี่วันมันไม่พอแล้วเชียวเหรอก็เป็นเพราะว่าเราเห็นแล้วครับว่ามีเกิดเคสที่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมาแล้ว ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นที่ปากเซครับสวรรณเขตนะฮะและเมื่อวานนี้เพิ่งรายงานผลไปเองครับว่ามันไปเกิดขึ้นที่ไซยบุรีนะฮะนั่นก็คือคนเนี้ยก็กักตัวเหมือนกันแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะฮะแล้วก็ไปกักตัวต่อที่บ้านนะครับแต่ว่าก็ไปเจอเชื้ออีกนะฮะอันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นอีกแล้วครับนั่นหมายความว่าไอ้เชื้อใหม่เดลต้าเนี่ยมันคืออะไร จริงๆแล้วมันเกิดสายพันธุ์ใหม่เนี่ยตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเมื่อตั้งแต่เดือนตุลาเกิดจากประเทศอินเดียก่อนหน้านั้นเราจะเรียกว่าโควิดสายพันธุ์อินเดียนะฮะแต่แล้วองค์การอนามัยโลกก็เปลี่ยนชื่อครับเพื่อไม่ให้มันเกิดการตำหนิถึงเรื่องประเทศนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าเป็นใช้ตัวอักษรของประเทศกรีกนะครับแล้วก็เลยกลายเป็นเดลต้านะฮะและเดลต้าเนี่ยความอันตรายของมันอ่ะ ไม่ได้รุนแรงมากนักแต่สิ่งพิเศษของมันก็คือว่ามันสามารถแพร่กระจายได้เร็วมากๆก่อนหน้านี้สายพันธุ์เบต้านะฮะก็คือเป็นสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยเขาจะเพาะเชื้อที่โพรงจมูกนะครับตรงลำคอเราจะรู้สึกเจ็บคอก่อนนะฮะเข้าที่โพรงจมูกเสร็จแล้วเชื้อเนี่ยมันก็จะไหลๆลงไปมันมีสัญญาณบอกก่อนครับว่าเราจะมีไข้หวัดเราจะเจ็บคอเราจะมีน้ำมูกนะฮะเราก็จะไม่ได้รับกลิ่นเราไม่ได้รับรสมันจะบอกสัญญาณว่าเฮ้ยเราเป็นโควิดว่ะ แต่เดลต้าเนี่ยมันไม่ครับเวลามันเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่เพาะเชื้ออยู่ที่ลำคอครับมันลงไปที่ปอดเลยแล้วมันก็ขยายที่ปอดนั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้มีผลอาการของมันนะฮะอย่างเช่น ทุกวันนี้คนที่มีเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ที่เป็นสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยจะไม่มีไข้นะฮะยังรับรู้รสได้อยู่นะครับอาจจะไม่มีน้ำมูกด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่าเชื้อเนี่ยได้อยู่ในตัว สิ่งนี้มันคืออันตรายก็คือว่า เวลาเชื้อมันอยู่ในตัวแล้วเราไปเจอกับผู้คนอื่นๆเนี่ยเชื้อนั้นน่ะจะไปสู่กับคนอื่นๆด้วยถ้าคุณแข็งแรงภูมิของคุณก็ยังคุมอยู่แต่คนอื่นที่คุณเอาเชื้อไปติดด้วยเนี่ย มันจะทำให้เขาอะติดเชื้อแล้วขณะเดียวกันถ้าภูมิเขาไม่แข็งแรงเท่าคุณล่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ลูกน้อยคนที่มี โรคประจำตัวจะเป็นเบาหวานจะเป็นโรคหัวใจจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามีร่างกายที่อ่อนแออยู่แล้วเวลาเชื้อโรคไปหาเขาแล้วเนี่ยมันจะสร้างความรุนแรงได้มากขึ้นครับ แต่ขณะเดียวกันเคสหลังๆมาเนี่ยผู้ที่มีอายุน้อยๆหรือผู้ที่มีความแข็งแรงเนี่ยก็เสียชีวิตได้เหมือนกันอันนี้มันขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันและสุขภาพของแต่ละคนเนี่ยต่างกันครับ ทุกวันนี้มันเกิดกรณีใหม่ขึ้นมา คือจริงๆแล้วเนี่ยสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยอยู่ที่ไทยเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แทบที่จะเป็นโควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเป็นมาตรฐานของที่เมืองไทยไปแล้ว เพราะว่ามันทำการระบาดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนพื้นที่ของประเทศไทยนะฮะ มันก็เป็นไปได้สูงครับที่ว่าแรงงานนะฮะ คนที่ทำงานอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยกำลังจะกลับบ้านไปเนี่ยก็จะเจอสายพันธุ์เนี่ยเข้าไปจากท่านคุณหมอบัวเทพภูมินทร์นะฮะที่เมื่อวานนี้ออกมาแถลงข่าวนะครับ ก็คือว่าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้เจอสายพันธุ์เดลต้าไปถึงสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ และผมก็เชื่อว่าคนที่หลบภูมิ คนที่ไม่มีอาการ แล้วก็กลับไปบ้านเพื่อไปกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย แล้วไปเจอวันที่ประมาณ เจ็ด วันที่ แปด เนี่ย ผมเชื่อว่าอันนี้คือสายพันธุ์เดลต้าครับ เพราะมันหลบภูมิคุ้มกันไง สิ่งที่วันนี้จะมาบอกก็คือว่า เราคงต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับ จริงๆครับ คุณจะกักตัวมาแล้ว สิบสี่ วัน แล้วก็กลับไปที่บ้าน คุณยังต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่ เพราะว่าคุณมาจากสถานที่เสี่ยงไง แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่คนที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ สุ่มเสี่ยงที่จะเจอกับใคร ไม่ได้เข้าเมือง แถวละแวกนั้นไม่ได้มีอะไรเนี่ย ก็ยังพอผ่อนผันได้อยู่ ผ่อนผันหมายความว่ายังต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เชื่อไหมครับว่าที่กรุงเทพที่นนทบุรีที่ผมอยู่เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่คนเดียว ถ่ายคนเดียว ผมไม่ใส่หน้ากากอนามัย ถ้าเกิดเมื่อไหร่ผมออกจากประตูบ้านไปนะครับ แล้วไปที่อื่นเนี่ย ผมใส่หน้ากากอนามัยถึงสองชั้นนะครับ และไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับที่ทำ สมมุติว่าผมไปตลาด ผมสังเกตให้แล้ว ผมพยายามที่จะเดินห่างๆมากๆ เพื่อที่จะซื้อของแล้วก็กลับบ้าน ผมจะเห็นร่วม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นครับ เพราะว่าเรารู้เลยว่าเราอยู่ในเขตที่อันตรายมากๆ มันเหมือนกับสนามรบเนาะ เอาเข้าจริงๆ แล้วเราจะต้องแบบมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องไม่ติด ฉันจะต้องรอดเพื่อที่จะกลับบ้าน เหมือนเล่นเกมอะไรอย่างนั้นเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเราก็ต้องเอาชีวิตให้อยู่รอดนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องพัฒนาตัวเองเหมือนกัน เพื่อที่ทำยังไงเพื่อให้เรารอดและปลอดภัยนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ย คนที่จะเข้ามาที่บ้านเนี่ยห้ามเข้า กล่องพัสดุฉีดข้างนอก และตอนนี้ไม่ได้แค่ฉีดข้างนอกนะครับ เปิดเข้ามาข้างในแล้วเอาของข้างในฉีดด้วย ฉีดแอลกอฮอล์นะฮะเพื่อฆ่าเชื้อ แล้วเราก็นำมาใช้ นั่นคือสิ่งที่ ทุกวันนี้เราปรับเปลี่ยน ให้เข้มขึ้นนะฮะ แต่ขณะเดียวกันเราก็ยังอุ่นใจครับว่าไอ้สายพันธุ์เนี้ยมันยังไม่ได้รุนแรงมากนัก ซึ่งดูจากคนที่เสียชีวิตนะครับ ถึงเราจะขึ้นไปประมาณสัก หมื่นแปดหมื่นเก้าพัน นะฮะ แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยยังอยู่ที่หลักร้อย อันนี้ อันนี้ก็ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ แต่สถิติเนี่ยมันสอนอะไรบางอย่างเราอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ผมเห็นที่สปป.ลาวเนี่ยเกิดขึ้นมาต้อง สามร้อยแปดสิบ คนนะฮะ ทำลายสถิติแบบว่าสูงมากๆเนาะ ไทยเองก็แบบ ทำไมสองประเทศนี้นี่มันทำไมแบบต้องขึ้นมาพร้อมๆกันลงๆพร้อมๆกันนะฮะไทยเองเนี่ยก็ขึ้นมาแบบ หมื่นแปดพัน กว่า มันสูงอ่ะเนาะแต่ภาวนาอย่าให้ถึง สองหมื่น นะภาวนาทุกวันเลยนะฮะแต่สปป.ลาวเนี่ยก็คือเราก็จะเห็นตัวแดงๆมาประมาณสัก สามสี่ ตัวเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยฮะมันคือเป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในชุมชนนั่นเองนะฮะนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อในชุมชนหนึ่งคนนะฮะเวียงจันทร์มีอยู่หนึ่งคนแล้วก็ไซยบุรีเนี่ยมีหนึ่งคนอันเนี้ยก็คือยังเป็นพวกเดิมๆนะฮะแต่นครหลวงเวียงจันทร์กับ เวียงจันทร์เนี่ยมีผู้ติดเชื้อหนึ่งคนเนี่ยก็น่าจะมาจาก เมืองสังทองนะฮะอันนี้ผมคาดเดานะครับแล้วก็คำม่วนเนี่ยเจออยู่ในชุมชนหนึ่งคนนะฮะมีการนำเข้ามาแปดคน อันนี้ก็คงจะต้องขอดูข้อมูลต่อไปฮะอันนี้เรายังไม่มีข้อมูลของด้านคำม่วนนะฮะ พวกเราทำดีแล้วเนาะเข้ามาอย่างถูกต้องนะฮะเข้ามากักตัวนะครับแต่หลังจากนี้ผมว่าเราต้องเข้มขึ้นไปอีกแหละเพื่อไม่ให้มันมีการระบาดต่อไปในพื้นที่อ่ะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็อยากจะมาบอกนะฮะว่าสปป.ลาวนี่เขาเข้มมากๆเลยนะครับก็คือเมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนเขาสั่งปิดเมืองเลยอ่ะสั่งปิดเมืองแล้วก็สั่งห้ามเข้าห้ามออกนะฮะของเมืองสีแดงนะฮะของบ้านสีแดงก็คือบ้านสัมพันนาและบ้านแก้งหม้อนะฮะ แม้แต่เรือหางยาวนะครับสองบ้านเนี้ยก็ห้ามใช้งานนะครับห้ามออกเลยฮะ โอ้โหแบบว่าคือเข้มมากๆเลยนะฮะแล้วก็ ร้านอาหารกินดื่มร้านสวนอาหารสถานที่ท่องเที่ยว สนามตีไก่ร้านสนุกเกอร์คือก่อนหน้านี้เขาผ่อนผันได้เกิดขึ้นนะครับที่อื่นยังเปิดอยู่นะครับแต่ว่าสองบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยเขาปิดเลยนะฮะแล้วก็ไม่ให้อนุญาตเปิดนะครับแต่สามารถเปิดได้ก็คือร้านค้าหยกค้าย่อยนะฮะเพราะว่าคงจะต้องมีการแบบกินใช้อาหารอยู่นะครับก็เปิดให้สำหรับเป็นร้านแบบซื้อขายอาหารนะฮะแต่นอกนั้นนี่ปิดหมดเลยครับ ให้ปิดการเรียนการสอนเลยครับแล้วก็เด็กตอนนี้กำลังสอบนะฮะให้ปิดไปก่อนครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมี ผู้ที่ติดเชื้อนะฮะ ก็คงจะมีลูกแล้วก็มีติดเชื้อกับลูกนะฮะแล้วก็ลูกเองก็คงไปโรงเรียนแล้วรู้สึกว่ามันจะมีลักษณะของการที่ สุ่มเสี่ยงเข้าไปอยู่ในโรงเรียนด้วยนะครับตอนนี้ก็เกิดการกักตัวกันอยู่นะครับแล้วก็ครูอาจารย์ที่ไปพัวพันกับท้าวจินดาเนี่ยฮะซึ่งเป็นสมาชิกของครอบครัวที่ติดเชื้อนะฮะได้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยเขาก็ทำการปิดการเรียนการสอนการสอบตอนนี้กำลังจะสอบอยู่เลยเนี่ยก็ปิดก่อนนะฮะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงมาดูนะครับว่ามาตรการตรงนี้จะเจอใครอีกนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี่ฮะเราคงจะมารณรงค์แล้วกันนะฮะมาจะบอกว่าทั้งทั้งจะเป็นไทยเองก็ดีจะเป็น ที่ลาวเองก็ดีนะฮะตอนนี้สายพันธุ์เดลต้าเป็นสายพันธุ์ใหม่นะฮะทุกวันนี้ไทยเองเนี่ยเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราเป็นไข้ แสดงว่าเรามีเชื้อมานานมากกว่า สิบสี่ วัน เราไปติดตรงไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ใช่ว่าเราติดเพียงแค่ สอง วัน แล้ววันนี้เราเป็นไข้ แต่ระหว่างทางเนี่ยนานมากแล้วเนี่ยเราไปเจออะไรมาเราไม่รู้เลย เพราะว่า ไอ้สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันหลบภูมิ มันไม่แสดงอาการ แล้ววันดีคืนดีเราถึงได้แสดงอาการออกมาตอนที่เราอ่อนแอ แต่คลิปนี้เราไม่อยากให้คุณกังวลหรือกลัวนะครับ แต่คลิปนี้เราอยากให้คุณปลอดภัยและป้องกันเอาไว้ก่อน ถ้าคุณกลับบ้านกักตัว สิบสี่ วันแล้วนะฮะ ผมเข้าใจว่าคุณรู้สึกคิดถึงพ่อแม่ คิดถึงลูกน้อย คิดถึงทุกคนอยากจะกอดเขานะ ขออีกสักนิดนึง อีกสัก สิบสี่ วันให้มั่นใจก่อนแล้วคุณก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และขณะเดียวกันผู้ที่อยู่ที่บ้านนะครับ รู้ว่าเขามาจากที่เสี่ยงเนี่ย คุณต้องใส่หน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างครับ ระวังเอาไว้ก่อนครับ แล้วค่อยเจอกัน แล้วค่อยเจอกันแล้วกอดกันนะครับ คราวหน้าถ้าเกิดเรามีบทความอะไร เราจะแบ่งปันกันอีกนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆนะครับทุกคน